สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเช่นเคย ได้เอาเครื่องตัดหญ้าโรบินไปตัด ครั้งล่าสุดเมื่อประมาณเกือบ2 เดือนที่แล้วอันนี้ก็เลยเอามาตัด เรียกความฟิตซะหน่อย เป็นเครื่องตัดหญ้าโรบินแท้นะครับ ก้านแท้หัวแท้หมดเลยนะครับ นี่ครับ โรบินแท้ตัวนี้ผมซื้อมาในราคาประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับตอนนั้น เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าผมใน ระยะเวลา 9 ปีผมได้เปลี่ยนอะไรไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับส่วนเครื่องตัวนี้ก็คือมารุยาม่า ซื้อมาเกือบ2 เดือนแล้วนะครับ เอามาช่วยโรบินนะครับเพราะโรบินอายุมากแล้ว ดูสีนะครับโรบินตอนแรกมันสีแดงเข้มนะครับแต่ตอนนี้มันออกเป็นสีส้มๆจางๆนะครับ ด้วยอายุของมันเอง ตัวแรกที่ผมได้เปลี่ยนไปก็คือ คันสตาร์ทนะครับ มันเก่ามากมันเลยผุ มันเลยแตกก่อนออกมาอย่างนี้ครับแตกเป็นเสี้ยวไม่สามารถสตาร์ทได้ยึดน็อตก็ไม่ได้แล้วมันก็รูด ก่อนที่ผมเปลี่ยนคันสตาร์ทไปนั้นผมได้เปลี่ยนเชือกไปแล้ว2 เส้น เนื่องจากมันขาดนะครับเชือก ส่วนเครื่องตัดหญ้าโรบินนั้นถ้าใครได้ลองใช้ บอกได้คำเดียวว่ามันเป็นเครื่องตัดหญ้าที่ดีนะครับถึก ทนแข็งแรง ตัดได้ยาวๆเลยนะครับ คือคนสู้ไม่ไหวแน่นอนครับต้องพักก่อน แต่เครื่องยังไปได้สบาย เป็นอีกรุ่นหนึ่งยอดนิยมนะครับโรบิน เป็นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลย ที่ถึกทน ตอบโจทย์ได้ดีนะครับ ตัวนี้ ส่วนอย่างที่สองที่ผมได้เปลี่ยนไปก็คือ สายคันเร่งผมได้ตอนที่มันขาดผมได้ดึงออกมามันไม่มีน้ำมันหล่อลื่นเลยนะครับ มันเป็นแห้งๆแล้วมีเหมือนสนิมเหมือนจะโดนน้ำ ผมเลยต้องเปลี่ยน ส่วนอย่างที่สามที่ผมได้เปลี่ยนก็คือเสื้อสูบลูกสูบแหวน แต่มันเป็นยี่ห้อของมากิต้านะครับ เครื่องโรบินแต่เสื้อสูบเป็นของมากิต้า อันนี้มันเป็นความผิดพลาดของผมเองนะครับ คือผมใส่โอตุลุปน้อยทำให้ แหวนตายแหวนหัก ลูกสูบเป็นรอยเสื้อสูบเป็นรอย สังเกตแหวนนะครับหักคาเลยนะครับ แงะไม่ออก ส่วนเรื่อง ก้าน เพลาแล้วก็หัวเกียร์ไม่มีปัญหาครับลูกปืนไม่เคยแตก ยังใช้ได้เหมือนเมื่อวานเลยนะครับ ยังใช้ได้เหมือนเพิ่งซื้อมาเมื่อวานเลยครับส่วนหัวเกียร์ผมก็อาจจะระบีเป็นประจำไม่มีปัญหาเลยนะครับเรื่องลูกปืนส่วนขบู มีปัญหาบ้างครับตอนที่มันมี มีอะไรไปอุดตันรูน้ำมันรูนมหนูอะไรพวกนี้ครับเราก็แค่ล้างทำความสะอาด เมื่อเรารู้สึกว่าอาการเครื่องมันวอดวอดเร่งไม่ขึ้นเราก็แค่ล้างคาบูนะครับ ก็กลับมาเป็นเหมือนใหม่ นี่ครับมาดูใกล้ๆ2ตัวนี้ ผมจะมาบอกข้อแตกต่าง ข้อแตกต่างก็คือมันไม่ได้แตกต่างเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ถึก ทนแรงตัดสนุก ส่วน โรบินก็ถึกทนแรงตัดสนุกเช่นกันนะครับ คือคนต้องพักก่อนนะครับเครื่องยังไปได้ต่อ ตัดสนุกทั้งคู่ แล้วแต่คนจะชอบนะครับแต่ผมชอบทั้งคู่ ถึงเครื่องโรบินของผมจะเก่าแล้วแต่ มันก็ยังตัดได้ดีอยู่นะครับ ที่ผมพลาดก็คือเติมโอโตลูปน้อยนั่นเอง ทำให้เสื้อสูบลูกสูบต้องพังต้องเปลี่ยนใหม่ นอกนั้นก็ยังดีอยู่ ตัดสนุกทั้งคู่นะครับ2ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับโรบิน ว่ามันยังดีอยู่ ขอย้ำนะครับเวลาเติมน้ำมันโอโตลุปกับน้ำมันเชื้อเพลิงขอให้เติม 25 ต่อ 1 ไม่งั้นอาจจะพังเหมือนผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ